สวัสดีครับ ป๋าดำรังวัวครับกับคลิปเสริมใจวัยเกษียณวันนี้มาเชียงใหม่ครับไม่มาทานขันโตกถือว่ามาไม่ถึงครับกับเบญจรงค์ขันโตกครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทางด้านบน นะครับ ครับนี่เป็นลักษณะของอาหารขันโตกนะครับ จะเป็นอาหารใส่ถ้วยกลมๆนะครับแล้วก็อยู่ในขันโตก นะครับ มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีน้ำพริกหนุ่ม มีแคบหมูนะครับ มีข้าวเหนียว นะครับอันนี้น่าจะเป็นอะไรของอะไรทอดครับเนี่ย แกงนะครับ ครับอันนี้ก็คือแกงฮังเลแล้วก็ยังมีกล้วยทอดนะครับผม นะส่วนนี้เป็นน้ำซุปนะครับทางด้านนี้เป็นน้ำซุปนะครับ แล้วก็ยังมีข้าวโถอีกด้วยนะครับ จะนั่งเป็นวงวงละ4คนนะครับ ตอนนี้คณะกรุ๊ป เดินทางของเราก็มาพร้อมแล้วที่จะมาทานอาหาร นะครับขันโตกมาลิ้มลองขันโตกครับ มาชิมอาหารขันโตกด้วยกันนะครับ และหลังจากทานอิ่ม ก็จะมีชุดการแสดง นะครับนั่งเป็นแถวยาวกันเลยนะครับชุดละ4คน เดินทางมานานครับ หลายคนหิวแล้วครับก็เริ่มรับประทานกันได้แล้วนะครับผมนี้กับอาหารขันโตก นะครับจากเบญจรงค์ขันโตกครับ
น้องมาหาพี่ถึงที่แต่พี่ทำไงอย่างคนเนี้ย
ชุดการแสดงนะครับ เป็นการต้อนรับ ครับต่อไปเป็นการแสดงนะครับหลังจากที่เรารับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การแสดงทางภาคเหนือครับ อ่อนช้อยสวยสดแล้วก็งดงามนะครับ เป็นการแสดงชุด ตีกลองสะบัดชัยนะครับ หาดูที่ไหนไม่ได้นะครับ ต้องมาจาก จังหวัดเชียงใหม่จริง มีโอกาสมานะครับ แวะมานะครับ ที่เบญจรงค์ขันโตกครับ เป็นการแสดงในชุดต่อไปนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับของการแสดงต้อนรับนะครับ การฟ้อนระบำนกยูงนะครับ ครับเป็นการแสดงในชุดสุดท้ายนะครับ เป็นการแสดงของชาวเขาชาวเผ่าต่างๆนะครับ ถ้าสนใจนะครับมาที่เชียงใหม่ก็แวะมาทานขันโตก